นั่น
กัน
เออเอาออกมา เฮ็ดเก้าอี้ล่ม เฮ็ดล่มเองก็เอาขึ้นเองแล้วก็ประกอบเองนะคะ ผิดด้านหรือเปล่าลูกดูซิมันเข้าได้ไหมน่ะ หันอีกด้านหนึ่งสิปั๊บลองหันอีกด้านหนึ่งสิ ลองหันอีกด้านหนึ่งเอ
กัน
อนั่นแหละหันอีกด้านหนึ่ง นั่นแหละโอ้ระวังหล่นถูกเท้า นั่นฉลาดนี่ระวังเท้าลูก หันด้านหนึ่งอ่ะด้านหนึ่งใส่ล่องใส่ละบ่ได้หันอีกด้านหนึ่ง เอาเข้าไปดีๆนั่นเห็นไหมเก่งจังเลยใครเก่ง แล้วก็เอาเสื้อ เก่งนี่พยองปรบมือเองเอาเสื้อขึ้นมาให้หมด เอาของพี่ภูมิขึ้นมาก่อน เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวแม่ค่อยเก็บทีหลังเพราะว่ามันเคยอยู่ยังไงให้มันอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวแม่เก็บเอง บอกให้เอาขึ้นมาซ้ำให้ใส่เล่น มันตัวใหญ่ของพี่ภูมิปั๊บใส่ไม่ได้พี่ภูมิตัวโตจะตาย เอากระเป๋ามาม่าขึ้นมาไว้บนโต๊ะเลยบนเก้าอี้เลย นั่น แล้วจัด